สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา นำเสนอ CAD ศูนย์สอง การบ้านที่ สองจุดหนึ่ง ค่ะ โดย ชิ้นงานจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำวงกลม ตรงนี้นะคะ ที่ สามสิบหก องศา แล้วก็เราจะขีดขึ้นไป เราจะขีดขึ้นไปที่ ยี่สิบสองจุดห้า ค่ะ อีกวงก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็เราก็จะขีดเส้นตรงนี้ซ้ายขวา แล้วก็ คลุมทั้งหมด แล้วก็ทำการ extrude ที่ สี่จุดสี่ ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำ วงข้างนอกนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสอง ค่ะ แล้วเราก็ขีดขึ้นไปที่ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ข้างบนก็จะทำเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการเชื่อมซ้ายขวา แล้วก็ทำการคลุมทั้งหมด และ extrude ที่ สิบเอ็ดจุดหก ค่ะ ต่อไปเราจะทำตรงนี้ค่ะ ที่ สิบ องศาเราจะขีดขึ้นไปที่ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็จะทำอีกฝั่งให้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นก็ขีดเส้นเชื่อมกัน แล้วก็ทำการ extrude ที่ลบห้า ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วก็วงข้างในนะคะก็จะอยู่ที่ ห้า องศา เราก็จะขีด ขีดขึ้นไปค่ะที่ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ทำวงกลมข้างในอีก ห้า องศาค่ะ แล้วก็ extrude ให้เกิดรูนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำวงกลมตรงนี้นะคะ ซึ่งวงกลมข้างนอกจะอยู่ที่ เจ็ด องศาค่ะ วงกลมข้างใน สามจุดสี่ องศา เราจะทำการ extrude ตรงนี้ค่ะ ที่ลบหนึ่ง เราจะทำทั้งหมด หก วงค่ะ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ